วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สี่มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะ การหนึ่งปุคละ อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา คู่ทุกข์กับมรรค เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันนี้เป็นวัน ที่ อาตมาภาพ เดินทางไปศึกษา ที่ประเทศเมียนมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ วันนี้แหละก็คือวันที่สี่ เดือนมิถุนายน นะ สี่หกสามศูนย์ นะ หรือ สี่หกแปดเจ็ด เป็นวันที่ อาตมาภาพทั้งสี่ก็คือทั้งคณะ โดยมีพระอาจารย์สว่างติขวีโร พระอาจารย์ พระมหาประนอมธรรมาลังกาโล อาจารย์จำรูนธรรมดา และอาตมาภาพ นะ สมัยนั้นเนี่ยก็เป็นสามเณรนะเป็นสามเณรสองรูปพระภิกษุสองรูป อาจารย์จำรูนธรรมดาก็เป็นสามเณรจำรูนธรรมดา อาตมาภาพ ก็เป็นสามเณรไพโรจน์นิรันดร์รักษ์ ได้เดินทาง ไปศึกษาที่ประเทศพม่าประเทศเมียนมากันนะ วันที่สี่ เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะ แต่ละท่านก็ อยู่กันตามสมควรนะ ท่านที่กลับมาก่อนเพื่อนก็คืออาจารย์จำรูนธรรมดา กลับมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะ แล้วก็ตามด้วยพระอาจารย์สว่างติขวีโรหลังจากนั้นอีกประมาณสี่ปี อีกประมาณสี่ปีก็ประมาณปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า หรือ สี่สิบ ประมาณนั้นนะ จากนั้นก็ตามด้วยพระอาจารย์มหาประนอม นะก็ต่อจากนั้นไปอีกสามปี นะอีกสามปีก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สอง สี่สิบสาม นะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็สุดท้ายก็คืออาตมาภาพนะกลับเป็นองค์สุดท้าย นะกลับมาประเทศไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จาก สามสิบ ถึง สี่สิบแปด นะ สิบแปด ปีด้วยกัน เผอิญว่าวันนี้ เป็นวัน ทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะการหนึ่งปุคละ นะคู่ที่สองก็คือคู่ทุกข์กับมรรค แล้วก็ทุกครั้งที่ทำการสอนก็จะ ประกาศก่อนว่าวันนี้เป็นวัน อะไรที่เท่าไรเดือนอะไรปีพุทธศักราชอะไรนะ ก็เลย พอประกาศว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สี่เดือนมิถุนายน เท่านั้นแหละก็ไปนึกถึงวันที่เดินทางไปศึกษา นะที่ประเทศเมียนมากันนะเป็นวันที่สี่เดือนมิถุนายนพอดี สี่หกสามศูนย์นะ หรือไม่ก็สี่หกแปดเจ็ดก็คือคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนั่นเอง เวลาสอนไปบรรยายไปนะ มันตรงกับสิ่งใดก็จะหยิบยก มาพูดประกอบนะให้ นักศึกษา ให้ผู้ฟังทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเป็นข้อมูลไปในตัวด้วยนะ วันนี้เราก็มาศึกษากันต่อนะ คู่ทุกข์กับมรรค เป็นการหนึ่งปุคละทั้งคู่ทั้งสันนิษฐานทั้งสังสยะ เรียกว่าเป็นการหนึ่งด้วยกัน นะ สันนิษฐานทุกข์กำลังเกิด ทุกข์ในที่นี้คือทุกขสัจจะนะไม่ใช่ทุกขเวทนาอย่างเดียวนะ ทุกขเวทนาเนี่ยเป็นทั้งทุกข์เป็นทั้งทุกขสัจจะส่วนทุกขสัจจะเนี่ย ทุกขสัจจะเนี่ย เป็น ชื่อรวมของ สภาวะธรรม สามกลุ่มด้วยกันก็คือ โลกิยจิตแปดสิบเอ็ด เจตสิกห้าสิบเอ็ดรูปยี่สิบแปด ในเจตสิกห้าสิบเอ็ดก็มีเวทนาอยู่ด้วยนะ เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน ทุกขสัจจะกำลังเกิดพยายามนึกถึงวิถีการหนึ่งที่ได้อธิบายขยายความไป ใน ก่อนนะช่วงก่อนที่จะ เริ่มต้นสอน สัจจยมกะการหนึ่งปุคละนี้นะ ได้เคยบอกไว้ในตอนนั้นว่าทุกขสัจจะ เกิดทุกทุกอุปาทขณะ ของจิต เว้น อุปาทขณะของมรรคจิตผลจิตในอรูปภูมิ จำคำนี้ไว้นะ ถ้าดูตามวิถีนะก็คือหมายเลขหนึ่ง อันนี้ดูตามวิถีก่อนนะ ทุกขสัจจะกำลังเกิดมีหมายเลขหนึ่ง แล้วก็ สองจุดหนึ่ง คือวจิอุปวัตเตจิตตสะอุปาทคเน สองจุดสอง คือตะอุตัณหายะอุปาทคเน และ สองจุดสาม คือมะอุป มัคคสะอุปาทคเน สี่ตำแหน่ง สี่ตำแหน่ง เราก็นำมาเขียนเลยนี่ หนึ่งสังอุป สัพเพสังอุปปชันตานะ สองจุดหนึ่ง วจิอุปเราย่อไว้นะเพราะพื้นที่มันน้อยปวัตเตจิตตสะอุปาทคเน สองจุดสอง คือตะอุปตัณหายะอุปาทคเน สองจุดสาม คือมะอุปแต่ตรงนี้เราเติมปะไว้ ปะย่อมาจากปัญจโวการี นะเพราะว่า ในอุปาทขณะแห่งมรรคจิตในอรูปเนี่ยทุกขสัจจะกำลังเกิดไม่ได้ ก็แปลว่าทุกขสัจจะกำลังเกิดในอุปาทขณะของมรรคในปัญจนั่นเอง เราก็เติมมาเลยเติมปะไว้ข้างหน้าเป็นปะมะอุปก็คือปัญจโวการเรมัคคัสสะอุปาทคเน ทั้งหมดนี้เป็น อุปาทะหมดเลยนะ ปีกา ปีกาต้องต้องมาถึง สองจุดสาม นี่เลยนะปีกาดึงมาหน่อย นะปีกา ดึงลงมาอีกนะกาตัวใหญ่เลยนะ ปีกาใหญ่เลยถึงนี่เลยทั้งสี่ตำแหน่ง แล้วก็ใส่เครื่องหมายแรกเครื่องหมายหน้าให้ตรงกับสันนิษฐาน เครื่องหมายหน้าเนี่ยเป็นเครื่องหมายของสันนิษฐาน ส่วนเครื่องหมายข้างหลังเนี่ยเป็นเครื่องหมายของสังสยะนะ ดูนะ ทุกขสัจจะกำลังเกิด หมดเลยเนี่ยสังอุปวจิอุปตะอุปะมะอุป จากนั้นสังสยะซึ่งเราจะแบ่งแยกไว้สอง สองช่วงสองตอนสองท่อนด้วยกันนะ ท่อนแรก นะจะให้ตรงกันข้ามกับสันนิษฐานไว้ มัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดตรงกันข้ามนะ ส่วนท่อนสองเนี่ยจะตรงกันกับสันนิษฐานมัคคะสัจจะก็กำลังเกิด เราก็เริ่มต้น ไปทีละท่อนจากท่อนแรกก่อนมัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิด เราก็ไปดูในนี้ง่ายๆเลยนะ สังอุปนะมัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดวจีอุปมัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดตะอุปมัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดปามะอุปนี่มัคคะสัจจะกำลังเกิด ก็ได้มาสามตำแหน่ง นี่ สังอุปมัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ยเขียนเครื่องหมายไว้เลย วจีอุปมัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิด ตะอุปมัคคะสัจจะไม่ใช่กำลังเกิด ได้สามตำแหน่งเราก็ดึงมานี่สังอุปก่อน แล้วก็วจีอุปตะอุป สังอุปก็คืออุปาทกณะของปฏิสนธิจิต นี่ก็เคยเจอมาแล้วนะองค์ธรรมนี่เจอมาแล้วทั้งนั้นแหละนะ กำลังเกิดทุกคนปฏิ ปฏิสนธิจิตของทุกคนที่กำลังเกิดนะ ก็ต้องเป็นปุสีผลเสขะสามนะคนที่เกิดได้มีแค่เจ็ดคนนะในโลกนี้นะ ซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่ง ปฏิสนธิจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากรรมชกลาภสามเจ็ดสี่ชีวิตนวกกลาภที่เกิดในขณะแรก แล้วก็วจีอุปกตะอุป สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง ซึ่ง เป็นปวัตติจิตทั้งคู่ นะ ในปวัตติการเนี่ยจะมีอยู่สามตำแหน่งนะ มีอยู่สามตำแหน่งก็คือ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม ถ้ามาครบทั้งสามตำแหน่ง เราจะใช้วิสัชนารวมตามตำแหน่งที่หนึ่งตาม สองจุดหนึ่ง แต่ถ้ามาไม่ครบ มาไม่ครบ มาแค่ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง เช่นนี้เนี่ย สองจุดสาม ไม่มาเราก็เว้น สองจุดสาม ตอนเว้น สองจุดสาม เราก็จะใช้คำว่ามัคคะวิปยุตตะจิตตัสสะ มะวิจิ นะมะวิจิ ก็คือรวม สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง วจิอุปกับตะอุปเป็น วะมะวิจิอุป นะควรขีดเส้นใต้ตรงมะวิจินะ ก็คือเว้น เว้นเว้นมรรค แต่เวลาเราใช้จริงเราจะใช้ คำเรียกว่ามัคคะวิปยุตตจิตไปเลยนะตามวิสัชนานี้เลยนะ ดูตรงนี้ประกอบไปด้วยนะปวัตเตมัคคะวิปยุตตจิตตัสสะปาทกเน เป็นวิสัชนาที่รวมวจีอุปกับตะอุป นะเข้าด้วยกัน หรือเป็นวิสัชนาที่เว้น มะอุปนั่นเอง มัคคะวิปยุตตะเนี่ย แปลง่ายๆว่าเว้นมะอุป นะก็คือวิปมัคคะวิปยุตไม่ประกอบกับมรรคไม่สัมปยุตกับมรรคก็แปลว่าเว้นมรรค นะถ้าเราดูตาม ที่เราหาองค์ธรรมเนี่ยมันก็จะเห็นภาพชัด มีแต่วจีอุปคือ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง คือตะอุปไม่มี สองจุดสาม คือมะอุปก็แปลเว้น สองจุดสาม เว้นมะอุปเว้นมะอุปเว้นมัคก็มัคคะวิปยุตตะ นะเว้นมรรคไปเลยนะ ดังนั้นองค์ธรรมก็จึงได้แก่ปุสี่ผลบุคคลสี่นี่เป็นประวัติการนะอย่าลืมนะ ปุสี่ผลสี่ แล้วก็ต้องดูด้วยว่า ขาเกิดของใคร ขาเกิดของใคร ของจิตที่ไม่ใช่ มัคคะสัมปยุต ก็คือเว้นมรรคอะพูดง่ายๆเว้นมรรคเมื่อเว้นมรรคบุคคลก็ต้องเป็นปุสี่ผลสี่มรรคสี่ไม่มา อ่าอันนี้สังเกตไว้นะ เว้นมรรคเว้นมรรคมีแต่ วจีอุปกับตะอุปไม่มีมะอุปเว้นมรรค บุคคลจึงเป็นปุสี่ผลสี่นะไม่มีมรรคสี่ ปุสี่ผลสี่ที่เป็นไปในประวัติการในปัญจโวการภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมัคคะวิปยุตตจิต แปดสิบเอ็ด มัคคะวิปยุตตจิตแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด เว้นมรรคไปสี่ จากแปดสิบเก้าเว้นมรรคไปสี่ ก็เหลือแปดสิบห้า แล้วก็มาเว้นอรูปาวจระวิปากจิตอีกสี่เพราะว่านี่เป็นองค์ธรรมในปัญจโวการภูมิ ก็ต้องเว้นอรูปวิบากสี่ออกไปอีกรวมแล้วก็คือเว้นมรรคสี่กับอรูปวิบากสี่เว้นไปแปดก็เหลือแปดสิบเอ็ด มัคควิปยุตตจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองจิตตชรูปแล้วก็มาเว้นท้ายสุดว่าเว้น อรูปาวจระวิปากจิตสี่ ต่อไป เป็น จตุโวการภูมิหรืออรูปภูมิ นะ ก็คือ มัคควิปยุตตจิตในอรูปภูมินั่นเองนะ ทั้งหมดเนี่ยคือมัคควิปยุตตจิตอุปาทกณะของมัคควิปยุตตจิต ในประวัติการนะ มาถึงตอนของในอรูปหรือในจตุโวการภูมิ บุคคลจึงได้แก่ติหนึ่งผลสี่นะสังเกตนะไม่มีมรรคสี่ ติหนึ่งผลสี่ที่เป็นไปในประวัติการในจตุโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่ง โลภะมูลจิตแปด โมหะมูลจิตสอง นะ โลภะมูลจิตแปดโมหะมูลจิตสองมโนทวาราวชนะจิตหนึ่ง มหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปดอรูปาวจระจิตสิบสองเจตสิกสี่สิบสามเว้นวิรติอัปปมัญญา วิรติอัปปมัญญา นะ จากนั้นจากนั้น จากนั้น จากนั้นนะ ก็ไปหมวดหลังกัน ไปหมวดหลังกัน ไปหมวดหลังกันเลย หมวดหลังต้องการองค์ธรรมที่มรรคสัจจะก็กำลังเกิดง่ายนิดเดียว มรรคสัจจะก็กำลังเกิดนะ ก็มีอยู่ขาเดียวอะในวิถีก็คือ สองจุดสาม มะอุบนั่นเองขาหน้าขาหน้า แต่ใน คู่นี้เนี่ยเราได้เติมปะเข้าไปเพื่อให้ชัดเจนว่าทุกขสัจจะ กำลังเกิดในอุปาทกณะของมรรคจิตในปัญจโวการภูมิ นะ ก็คือปะมะอุบเราก็ดึงมาเลยปะมะอุบตรงนี้ใส่ สองจุดสาม สักหน่อยก็ดี ใส่ สองจุดสาม ให้หน่อยก็ดีมันจะได้ตรงกันหน่อยนะเดี๋ยวจะ มีคนสงสัยอ้าว สองจุดสาม หายไปไหนนะ นะ สองจุดสาม ปะมะอุป อุปาทกณะของมรรคจิตในปัญจะชัดเจนเลยนะ อุปาทกณะของมรรคจิตในปัญจะบุคคลก็ต้องเป็นมรรคบุคคลสี่ ประวัติการนะอย่าลืมนะประวัติการนะไม่ใช่ปฏิสนธิการนะ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม เนี่ยอยู่ในประวัติการ หนึ่งอยู่ในปฏิสนธิการ สามอยู่ในจุติการชัดเจนนะ นี่คือ สองจุดสาม ก็ต้องเป็นประวัติการ มัคคะบุคคลสี่ที่เป็นไปในประวัติการใน ที่ตรงเนี้ยที่ในเนี่ยนะที่จุดๆๆเสียหน่อยก็ดีนะ มัคคะบุคคลสี่ ที่เป็นไปในประวัติการ ในปัญจโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตสี่เจตสิกสามสิบหก จิตตชรูปนะปัญจโวการภูมิก็ต้องมีจิตตชรูปด้วย จากนั้นเราจะไปสันนิษฐานกันอ่าขอไปเราจะไปวิสัชนากันนะ อายุเยอะและเริ่มเบลอแล้วนะ แล้วก็ชอบว่าโยมรัตนาอายุเยอะ ตอนนี้ ได้รับวิบากแล้วว่าคนแก่ อาตมาก็เริ่มแก่เริ่มหลงแล้ว เวลาเราดูวิสัชนา เขียนวิสัชนาคิดวิสัชนาเป็นต้นเนี่ย พยายามนะ พยายามเชื่อมโยง กับองค์ธรรมให้ได้ เพราะว่ามันมันมันเนื้อเดียวกันมันตัวเดียวกัน สมัยก่อนเขาไม่ต้องมาเขียนองค์ธรรมอย่างเราเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องเขียนเขาบาลีล้วนเลย นะเขาบาลีล้วนเลย แต่พอมายุคหลังๆเนี่ยเราจำเป็นต้อง ถอดรหัสเยอะเลยนะ เลขค่อนข้างจะซ้ำกันแล้วเลขรหัสรหัสไม่ลับแล้วสมัยนี้นะ แค่เปิดเผยเท่าไหร่ก็ ยังไม่รู้จะไปรับกันทำไมรหัสนะ สมัยนี้จึงต้องแปลงหรือถอดออกมาเป็นองค์ธรรมภาษาไทยมาชัดๆเจนๆละเอียดถี่ยิบขนาดนี้ ดังนั้นเวลาเราจะ ดูวิสัชนาเขียนวิสัชนาตอบวิสัชนาเป็นต้นเนี่ยเราต้องเชื่อมโยงกับองค์ธรรมที่เราอุตส่าห์หามา แล้วก็ไปทีละชุดทีละชุดนะ ทีละหมวดทีละชุดนั่นเองหมวดแรกมีองค์ธรรม เอาหลักๆเลยนะก็สองชุดไง ชุดแรกสังอุปชุดที่สองวะมะวิจิอุปซึ่งเราย่อไว้แล้วนะ สังอุป เราก็ขยายเป็นสัพเพสังอุปปัชชันตานัง วะมะวิจิอุปเราก็ขยายเป็นปวัตเตปวัตเตเราย่อเป็นวะ มะวิจิเห็นไหม เราก็ขยายเป็นมัคคะวิปยุตตจิตตสะอุปก็อุปาทกเน นะสังเกตนะ วะมะวิจิอุปวะก็คือปวัตเตมะก็คือมัคคะวิก็คือวิปยุตตะจิก็คือจิตตสะอุปก็คืออุปาทกเนนะ ต่อไปหมวดหลังเราย่อไว้แล้วปะมะอุปปะก็คือปัญจโวการเร มะนี่ก็คือมัคคัสสะ นะมัคคัสสะ มีพลัสสะไหมเนี่ยไม่มีนะมัคคัสสะ ปัญจโวการเรมัคคัสสะนะ ไม่มีพลัสเนี่ย ต้องเอาจะพลัสสะจะเนี่ยออกไปนะเป็นปัญจโวการเรมัคคัสสะอุปาทคเนนะ ช่วยแก้ให้ด้วยนะปัญจโวการเรมัคคัสสะอุปาทคเนนะลบจะลบพลัสสะลบจะนี่ออกไป ลบออกไปสามตำแหน่งนี้นะ ผลจะมาเกิดด้วยไม่ได้เพราะว่ามรรคกำลังเกิดอยู่ยังไม่ถึงตาของผล ลบออกไปนะลบออกไปเป็นเป็นวิสัชนาที่ถูกต้องว่า ปัญจโวการเรมัคคัสสะอุปาทกเนเตสัง จากนั้นเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะ ยัสสะทุกขสัจจังอุปัชฌติตัสสะมะคะสัจจังอุปัชฌติติ ทุกขสัจจะกำลังเกิดแก่บุคคลใดมรรคสัจจะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาสัพเพสังอุปปัชชันตานังปวัตเตมัคคะวิปยุตตจิตตัสสะอุปาทกเนเตสัง ทุกขสัจจังอุปัชฌติโนจาเตสังมัคคะสัจจังอุปัชฌติ ปัญจโวการเรมัคคัสสะอุปาทกเนเตสัง ทุกขสัจจัญจะอุปัชฌติมัคคะสัจจัญจะอุปัชฌติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังเกิดก็ดี ในอุปาทกนะแห่ง จิต ที่ปราศจากมรรค ที่ปราศจากองค์มรรค ในประวัติการ ของบุคคลเหล่านั้นก็ดี ทุกขสัจจะกำลังเกิดแต่มรรคสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น ในอุปาทกนะแห่งมรรคจิต ในปัญจโวการภูมิของบุคคลเหล่านั้น ทุกขสัจจะก็กำลังเกิด มรรคสัจจะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้น แห่งปฏิสนธิจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากามชกลาภสามเจ็ดสี่ ชีวิตานวกกราบที่เกิดในขณะแรก ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ที่เป็นไปในประวัติการในปัญจโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้น แห่งมัคควิปยุตตจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองจิตตชรูปเว้นอรูปาวจรวิปากจิตสี่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ ที่เป็นไปในประวัติการในจตุโวการภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งโลภะมูลจิตแปด โมหะมูลจิตสองมโนทวาราวจนะจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปด อรูปาวจรจิตสิบสองเจตสิกสี่สิบสามเว้นวิรติอัปปมัญญา และ มัคคะบุคคลสี่ ที่เป็นไปในประวัติการในปัญจโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตสี่ เจตสิกสามสิบหกจิตตชรูป องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ